เอาล่ะทุกๆคน ไม่ได้เล่นเกมมานานมากเลยนะ และนี่ก็อยู่ในเกม On My Way Home โอเคเอามาเล่นกันเลยดีกว่า ไม่ได้อ่านเอาคำอะไรทั้งสิ้น โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มัน5 ทุ่มแล้วนะเนี่ย5 ทุ่ม4 ทุ่มวะ5 ทุ่มใช่5 ทุ่ม หวังว่าจะมีรถบัสมานะ รู้สึกแปลกๆใน คืนนี้แม่งแปลกๆว่ะ บางทีโทร อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์มันแบตหมด โอเคก็แค่ไปที่ป้ายรถเมล์ ไป นี่เราก็จะมา ไม่มีรถเมล์นะ ต้องมานั่งรอรถเมล์ ที่ป้ายรถเมล์ มีบ้าน หลังหนึ่งเดินต่อไปได้ไหม ไปไม่ได้ บ้านหลังนี้ไปไม่ได้ โอเค เป้าหมายของเราคือนั่งรถเมล์และกลับบ้าน โอเค มา ตัวอะไร แมงกะพรุน น่าจะใช่ มันมืดหรือผมมองไม่เห็นว่ามันเขียนว่าอะไรวะ มันน่าจะมืดแหละ โอ้ โอเค นั่งรอ ไปเรื่อยๆ เอ้มาแล้วมาแล้ว กดออกไม่ได้ อ๋อไม่ใช่รถเมล์ รถใครสักคนหนึ่ง ไปแล้วไปรอรถเมล์ อยากมีรถ นะ น่าเบื่อว่ะ ลุกออกไม่ได้ ต้องนั่งรออยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ อุ้ย ตกใจหมด โอ้ย <laughs> Need to hit the gym something sometime แล้วก็กิน อาหาร จังฟู้ด นั่งทั้งวันละ โอ้ ฝนตก รู้สึกว่าระบบระบายน้ำของเมืองนี้ค่อนข้างจำแย่เนี่ย ฝนตกทีแล้ว รถจอด ตายแล้ว ขอความซ้อนกันอีก โอ้ไม่ อ่าฮะต้องไป ขอเข้าบ้านใครสักคนหนึ่งเพื่อหาโทรศัพท์เพื่อจะกลับบ้านไป บ้านตรงนี้ได้ไหม เอ๊ ไม่จอดเลย ไปได้ไหมไปไม่ได้ แต่บ้านตรงนี้ไปได้อ่า ฮะ มีใครอยู่เปล่าครับ ขอใช้โทรศัพท์หน่อย มาจากไหน อาจจะ อยู่ข้างหลังบ้าน ไปเลย เอ้เจอของดีนะครับ เป็น ซากเป็น ใครสักคนหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้ กด E เอ๊ะเอ๊ะ ตรงนี้ยังดีตรงนี้วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ โอ้ย ไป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  มันตามมาด้วย โอเค เราหนีกันได้นะครับ แล้วยังไงต่อ ฆาตกรถือมีด ฆาตกรนป้ายรถเมล์ คุณหนีได้ฉากจบ 2/5 มี5ฉากจบเลยเหรอวะ แต่เสียงเกมแม่งดังว่ะโอเค ไปเอาให้ครบ5ฉาก มายัง ไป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  ลองดูลองไปข้างหลังดู ไปได้ไหม ไปได้ไปได้ โอเค มันก็มีผมว่ามันน่าจะมีแค่หนีกับตายว่ะ โอเค ผมว่ามันน่าจะมีแค่หนีกับตาย ดังนั้น เพื่อไม่ให้มันสั้นเกินไปดังนั้นก็ น่าจะมีสัก2เกมแหละไปเกมต่อไปเลยดีกว่า โอเคล่ะมาอยู่กันในเกมที่2อย่าง Late Night ไปดูกันเลย ไฟฉายกด F อ่าฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน บ้าน หลังเล็กๆ โอ้ยเสียงเปิดโคตรน่ากลัว ข้างในมีกระถางต้นไม้ โอเค เราหิวไปหาอะไรสักอย่างกิน ซึ่งของกินเดี๋ยวนะ ผมว่าไปปิดประตูบ้านหน่อยจะดีกว่านะ โอเคปิด เสียงปิดไม่โคตรน่ากลัว เฮ้ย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  ทางนี้ ตู้เย็นไม่มีอะไรอีกโอเค สงสัยต้องไป เตาอบ มีไหม พิซซ่าเหรอ เป็นห้องนอน โอ้184711เบอร์พิซซ่า โอเค โอเคต้องการพิซซ่ากับไส้กรอกนะ น่าจะต้องรอ ดูหนังรอพิซซ่า น่าจะตรงนี้มั้ง นี่ เจอละเทป ไป พิซซ่ามาแล้ว โอเค ไปรับพิซซ่า มาแล้ว สั่งไวมาไวเหลือเกิน โอเค วางไว้งี้เลย ผมว่าเราไม่ควรหยิบพิซซ่ามากินว่ะ เห็นจาก คราบแดงๆตรงนี้แล้วผมว่า มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน โอเคไม่เป็นไรเราได้พิซซ่ามาแล้วเราก็กิน แล้วก็กินแล้วก็ดูหนัง โอ้ ไฟดับ อะไรวะเนี่ย ทำไมไฟต้องมาดับตอนที่ กำลังจะดูหนังด้วยวะ โอเคละ สงสัยต้องไปเปิด ฮะ เปิดไฟ ตรงไหนเนี่ย น่าอยู่ข้างๆบ้าน โอเค น่าจะตรงนี้ โอ้ย ตัวอะไร มันไต่บ้านได้ด้วย อย่ามีนะตัวอะไรนะ แมวนะ โอเคเปิดไฟเสร็จแล้วก็ไปดูหนัง แล้วกินพิซซ่า ไป โอเค อย่านะ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย เขาบอกให้เราไปดูหนัง ผมว่าปิดประตูจะดีกว่านะ โอเค โอเค ไฟมันแค่ติดขัดแหละ ผมว่ามันปกติแล้ว ไม้เขียนมันความลงอย่างนี้ไม่ โคตรไม่ปกติ ไฟมี ไปไม่สนนะกูจะดูหนัง ไป โอ้แย่ละ แย่ละ มันเข้าบ้านกูมาแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะมันอยู่ข้างๆห้อง โอ้ไม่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  มันอยู่ในห้องนั้น อ้าว เอาแล้ว อะไรวะน่ะ มัน ใครอัดวะ ใครไม่รู้ไม่อัดวะเนี่ย ในห้องเก็บของโอเค โทรไม่ได้กูโทรหาตำรวจได้ไหมเนี่ย โทรไม่ได้ ไฟฉายก็กดไม่ติดแล้วตอนนี้ พิซซ่ากูคงไม่ได้กินแล้วล่ะ นะ โว้ย อะไรอะโว้ย เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  ทำไมความเร็วการวิ่งแม่งช้าจังวะ ไปไม่ได้ ต้องวิ่งอยู่ในอาณาเขตบ้านตัวเอง โอ้ย กูตาย เกมมีแค่นี้อุ้ย โอเคล่ะขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะ โหลด มันมี ฉากจบแบบอื่นไหม ผมว่าไม่น่ามีว่ะ มันวิ่งช้าขนาดนี้ตายอย่างเดียว โอเคละ นี่ก็คือเกมที่2จบแค่นี้